ลงไปเลยจะนอนชิวๆจีโน่นี่มันของมาม่า น่ะ ตัวก็เบลอเบลาขึ้นหมอนไม่ได้หล่นลงไปแล้วนะเห็นไหมวันนี้เดี๋ยว นั่นของมาม่านะครับจีโน่ชอบนอนกอดคอเนี่ย มันร้อน
No, è lui li garba, guarda, lui.
เอ๊ะ ไอ้ไม่ยคุชิโน่
Vedi come sta con la testa, guarda. E dicevo, dicevo.
ป๊าป๊าชอบเหรอฮะ ไม่แย่งหมอนป๊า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 เลยชอบใจเนี่ย หวานมาดูดิหวานแม่เปิดไฟแล้วมาดูจีโน่เร็ว แม่จะล้มตัวลงนอนเอาหมีภูวางดูดิ ดูหางเลย จีโน่ เฮ้ย โดนแย่งหมอน ไม่ให้หรอกเอามานี่เอามานี่
Mm.
นี่ไงของข้าเว้ย <laughs> ขี้อ้อนทุกคืนเลยต้องเป็นแบบเนี้ยหืมแมวขี้อ้อน หืมดูนอนบนตัวป๊าป๊าดิ ตัวไม่ใช่น้อยเลยนะไอเพซานติ
Eh, oh, leggerissimo, è otto chili, capirai.
<laughs> ไอ้อ้วน
È un bel, è un bel cinghialino.
เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นมาขโมยหมอนเขาอะต้องดึงเอาออกมา
Eh? Vero, ciccione?
จะมานอนบนหมอน
Tu sei un bel cinghialino.
ไม่ต้องมองเลยไม่ให้หรอกของมาม่าอันนี้ของมาม่าไม่ต้องมายุ่ง
Mm?
นอนตรงนี้ดีแล้ว <laughs> จีโน่นอนหวังขาป๊าป๊าเดี๋ยวบอนนี่ก็จะขึ้นมานอนตรงนี้ หูดูขนนี่เห็นไหมเนี่ย ต้องดูดฝุ่นทุกวันเลยนะผ้าห่มนี้